นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะหังคุทธาเรนะ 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 อะหังทุคุทธาเรนะ อะหังคุทธาเรนะ อะหังคุทธาเรนะ ครุธาเทวาราช ราชาเวหา อิทธิฤทธา อิทธิเดชา นะมะอะอุ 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 อุกะกานัง อุกะกานัง อุกะกานัง